遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate ห้าถึง rate สิบ มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ด PARIWATRBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้นะครับก็ทาง map อ่า JoJo Chain of Fate นะครับผมก็ได้ทำการเปิด map ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เป็นภาค สอง นั่นเองนะ ก็ภาคแรกเนี่ยปิดไปนานพอสมควรเลยนะครับผมนะก็ประมาณ หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะ โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากลองเล่นแบบนี้นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์แบบให้ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้ามาเล่นในมือถือได้เนี่ยก็น่าจะดีนะครับนะก็ลองเล่นกันดูนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเกมนี้จะมีโค้ดด้วยนะ เพราะว่าเขาโฆษณาไว้ด้วยนะครับผมนะ เอาเป็นว่าก๊อปวางเลยกว่า พิมพ์เอามันน่าลำบากนี่ครับ secret ad นะครับผมนะ ก็กด enter ไป มันได้อะไรมาไม่รู้อะไม่เห็นได้อะไรเลย how ได้อะไรอะ มันเพิ่มอะไรเอ่ย ไม่น่าเพิ่มอะ โอเคช่างมัน เรากดไปที่ play เลยนะครับ เออโอ้ stand ปลดล็อกว่ะ เดี๋ยวจะเล่นตัวแรกเลยอะ เราจะเล่นเป็น Star Platinum นะ คือผมจะเล่นตัวที่เท่าที่ผมเล่นได้นะ เพราะว่ามันคงจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ มันต้องคิวคนเพื่อปลดล็อกเอาอะ โอ้จี้ดู Star Platinum ผมสิ ทำไมหน้าตาเป็นงี้ มันเกมอะไรเนี่ย แปลกๆอะ มีตัว e summon เอ้ย วิ่งก็ไม่ได้ด้วยนะเกมนี้ อ่า นี่เลย ขอยโดน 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 โดน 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 เฮ้ย ขยับไม่ได้ ว่าผมตาย มันต้องฆ่าคนไปเรื่อยๆครับ มันก็มันฆ่าเยอะอยู่นะ ทำไมสไตล์ไม่น่าผมน่าเกลียดจังเลยวะ เออมีตัวอื่นให้เล่นได้อีกไหมซอฟเบเวเล่นได้ เคซี่ไดมอนด์ก็เล่นได้ อ่าเป็นเคซี่ไดมอนด์ละกันนะ มันเล่นได้อะพี่ไอ้หรอกกว่าเราจะฆ่าหมดก็ต้องปลดล็อกนู่นปลดล็อกนี่ เคซี่ไดมอนด์ตัว คำพูดไหนวะ อันนี้เสียงมาจากโจโจ้ไอออฟเวนแน่เลย เออเราปรับเป็น Head Mode ละกัน อย่าฆ่าผม ปรับมันเปลี่ยนโหมดไม่ได้ กด H หลายรอบแล้วเนี่ย อะไร จะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ สักหน่อยปะล่ะ เช่นนี้ มาเด้ มาเด้ โอ้ดดดดดดเฮ้ย มาเลย ไม่ไงยิงอะไรทีจอเรเกอร์ โอ้ เฮ้ยตาบอดตาบอดมองไม่เห็นตาบอด อะไร ไม่โดรา มานี่เลยมึงทำอะไรกูไว้จำชื่อมึงได้ มาเดี๋ยวมัน ไม่ไงไม่ไง กดวีเอ้ยสร้างกำแพง กดสร้างกำแพงไม่ได้มันบั๊กเหรอหรือว่าก็ยังทำไม่เสร็จวะ ปลาหลบนี่หลบโชว์ ไม่นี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 ่ เฮ้ยผมโดนมีดดาว เฮ้ยเอายิงลูกเหล็ก เอายิงไม่ได้ ไม่โดรา เย้ยโคตรโหดเฮ้ยอะไรวะอ้าวไปเดดัดเฮ้ย เฮ้ยไปเดดัดเอ้าไม่เป็นไรมาเดี๋ยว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 ขอโทษพี่อย่าลุม เลือดผมน้อย ผมต้องฆ่าหลายตัวเลยถึงจะฆ่าถึงจะได้เล่นน่ะโอ้โหมันก็ลำบากเหมือนกันนะ ไปเล่นตัวที่ผมเล่นได้แล้วกันนะครับ ไม่เอาซอฟต์เป็นเบ็ดมาตีผมเลยวะ อะไร เออโอ้ยมัน เลือดมันน้อยอ่ะ เหมือนเขาเปิดทดลองเล่นอยู่เลยอ่ะมันยังทำไม่เสร็จอ่ะ นะครับก็ก็ก็น่าจะประมาณนั้นแหละเนาะทำไม่เสร็จนะครับ เอ้ย เออ เอ้ยนั่นอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน เอ้ย เอ้ย ไม่มีคนไทยด้วยเฮ้ยเอาไอ้นี่ดีกว่าผมหมั่นไส้ ไม่นี่ไง ไม่ไง ไม่ไงโอ้ยังโกงเอาเลย ว้ายยาย โอ้ยตะแปมตะแปมตะแปม ไม่โอระ เฮ้ยสติล ไม่ไง เอามันเอามันเอามัน เอาหาย โอรากดวีคืออะไร โอ้โคตรแรงมาดิครับอยากโดนกัดกินนะครับเสียงโคตรดังเลย ไหน โอ้โหเหม็นเก่งเลย ไม่ได้แฮะ แล้วนี่อะไรอ่ะ ฟันนี่มันไทย อันนี้ยังเป็นอะไรเอ่ย อ๋อเป็นไอ้นี่เว้ยที่คนที่แต่งตัวนะแต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะมั้ง ใช่ครับน่าจะยังไม่เสร็จแหละ เกมอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เกม product อันนี้น่าจะเป็นอ่าสนับสนุนนะครับ ก่อนกดดูซิ มี วี พี มีคอนมี ดี แอล ซี มีคูณสอง เค โอ คูณสองเยน จี อาร์ what มี จี อาร์ ด้วยเหรอยังไม่ยังขายยังซื้อไม่ได้มีท่าโพสด้วยนะครับอืมน่าจะทำในอนาคตนะครับผมนะ ในในอนาคตนะเนาะ เอ้ยอะไร อะไรอ่ะสักหน่อยปะล่ะ โอ้ยยยยโอลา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 ตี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 เอาเด็มาเด็มาเด็มาเด็เก่งปะล่ะตายไปน้ำมาเด็จะเล่อะไรจะเล่อะไรเอ้ยมีอาร์มอนด้วยเหรอ อ้าวหาย อะไรแล้ว มันอยู่นี่ อะไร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  ได้ผมได้สองผมได้สองมันเก่งว่ะ นี่ เอ้ยโอ้โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เด้งตัวเด้งไง ไม่ไง ตายเลยโอ้วัตเน็กขี้โกงว่ะ วัตเน็กมันมันมันตัวเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูดิ ร้อยคิว มีเดอะโวด้วยผมยังได้เดอะโวอ่ะ แต่มันไม่มีเลยอ่ะ มีทั้ง เอฟ โฟ ด้วยโอ้เอาสตาร์ไปนั่นแล้วกันผมยังเล่นยังเล่นไม่ทุก skill เลยมีท่าปลาหมาด้วยปลาหมาแม่งเลย เฮ้ย ไม่ไงสองจุดห้าอะไรกันวะ เฮ้ยผมโดนไว้ตอนนี้อีกแล้ว get out get out my way โอ้ยแรงแรงเฮ้ยผมสามารถ Star Finger ได้ What ไว้ตอนนี้โกงมากเลยอ่ะโถ่เอ้ย แต่ตอนนี้ผมเล่นได้แค่สามตัวนะเพราะว่าผมคงจะจะไม่มีเวลาฟาร์มหรอกเพราะเกมมันเพิ่งเปิด อ่าเชนี่เจ้าใช่ไหมมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว มาดิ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  มาดิ มาดิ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  มาดิเอ้ยอะไร อะไรวะ ทำอะไรอะ ทำอะไร ทำอะไรอะตายไปน้ำเอายืนค้างเอา เอาเอายืนค้างเลยเอาบั๊กเอาเอา เอาบั๊กเอาโอเคไม่เป็นไร นะครับโอเคครับผมก็ map ก็จะมีแค่นี้แหละนะมันก็ยังไม่มีอะไรมากหรอกครับก็จะออกแนว พี วี พี กันมากกว่าเหมือน Ender Jojo เลยนะครับผมนะมีเครดิตอะไรพร้อมเลยนะโอเคนะทุกคนสำหรับ map นี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณที่คนมารับชมคลิปนี้นะผมจริงๆนะครับก็ไม่รู้ว่าเล่นในมือถือได้ไหมก็ลองเข้ากันดูนะครับถ้าเข้าไม่ได้ก็แจ้ง คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับใครที่มันเล่นในมือถือไม่ได้จริงนะครับผมนะขอบคุณที่คนมารับชมอีกรอบครับเจอกันครับบ๊ายบายจ้า